เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ซึ่งปะทุใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการบุกโจมตีที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งก็มีเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรนะครับ ลงพื้นที่เยี่ยมเยือน3จังหวัดชายแดนใต้ทั้ง3จังหวัดนะครับ แล้วก็คุยโวนะครับว่าจะทำให้เกิดสันติสุขความสงบสุขในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ภายในปี 2569 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ได้รับคำตอบจากพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้อย่างทันควันเลยนะครับ ก็เกิดเหตุความไม่สงบที่ปะทุใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับ เราต้องไม่ลืมว่านายทักษิณชินวัตรนะครับ คือต้นเหตุแห่งความขัดแย้งของพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้โดยแท้นะครับ ซึ่งเริ่มต้นจากการปล้นปืนค่ายปีเหลงนะครับ เมื่อปี 2547 นะครับ แล้วก็ นายทักษิณชินวัตรนะครับ รัฐบาลของนายทักษิณก็ได้ใช้ กระบวนการที่ใช้อำนาจนิยมนะครับ ใช้ความก้าวร้าวนะครับ มีกระบวนการอุ้มหายประชาชนในพื้นที่นะครับ แล้วก็ใช้ความรุนแรงในการยุติเหตุการณ์ที่มัสยิดกือเซะนะครับ ซึ่งทำให้มีพี่น้องเสียชีวิต 32 รายนะครับ และเหตุการณ์ที่ตากใบนะครับ มีพี่น้องชายแดนใต้เสียชีวิตถึง 78 รายนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นบาดแผลนะครับ เป็นรอยร้าวอยู่ในหัวใจของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ซึ่งมันลบเลือนได้ยากนะครับ เหตุที่มันกำลังจะดีอยู่แล้วเชียวนะครับ แต่ปรากฏว่ารัฐบาลกลับใช้คนซึ่งเคยเป็นชนวนเหตุแห่งปัญหานะครับ ลงพื้นที่ชายแดนใต้นะครับทำให้คำว่าโจรกระจอกเนี่ยมันอาจจะเกิดซ้ำรอยอดีตขึ้นมาอีกนะครับ เป็นเหตุการณ์ความไม่สงบซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วต้อง 20 ปีนะครับ จากคำว่าโจรกระจอก วันนี้คำว่าโจรกระจอกมันอาจซ้ำรอยอดีตขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้รัฐบาลจะใช้ใครลงพื้นที่นะครับ คิดให้ดีๆกว่านี้นะครับ อย่าเอาคนที่เคยมีปัญหาความขัดแย้งเป็นชนวนเหตุแห่งความขัดแย้งลงไปในพื้นที่อีกนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ มีแต่ความสูญเสียให้เกิดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เกิดกับเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่นะครับ แต่รัฐบาลนะครับ มาแล้วก็ไปนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายนะครับ แต่ประเทศชาติและประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับ อย่าเอาแต่การที่จะ โปรโมทใครบางคนนะครับ แล้วก็ทำให้บ้านเมืองสูญเสียแบบที่ผ่านมานะครับ ไอ้ที่เกิดขึ้นในอดีตก็เลวร้ายอยู่แล้วนะครับ อย่าให้เกิด เหตุร้ายมาซ้ำรอยอดีตอีกครั้งหนึ่งเลยครับ